สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับอ่ะวันนี้พามาชม น้องใหม่เข้ามาหนึ่งคันนะ นะครับ แม่ เลี่ยมๆเลยนะ เป็น แดด เอส พี วัน นะครับ ซึ่ง รีโนเวทหรือปั้นมาจาก แดดตัวปี สี่สิบ ตาเพชรนะ นะครับ ผมย้ำนะครับ รถคันนี้เป็นตัวตาเพชร นะครับ แล้วเอามาปั้นใหม่นะครับ ทำเป็น เอส พี วัน เหมือน เอส พี วัน ทุกจุดนะครับอ่ะ อ่ะมาชมกันนะครับ ล้อสีโครงนะครับทำได้ดีครับ ทำได้เนียนนะครับ สีสวยนะครับ มานะฮะกระบอกโช้ค สวิงอาร์มหลังนะครับ สวยนะครับทำสีได้คล้ายกับ ตัวจริง แดด เอส พี วัน นะครับอ่ะ ไม่ แบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้พร้อมขี่พร้อมใช้นะครับรถเครื่องดีมากนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะ อ่าบ้าน รายละเอียดก็ถามว่า อ่ายังไงอ่ะ ถ้าในใจผมนะก็คือสภาพเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้ อ่าพร้อมใช้ไปเลยนะครับ สติกเกอร์นูนนะครับนี่นูนๆเลย นะครับ แต่ไม่ได้เคลือบติ๊กเกอร์นะครับอ่า ไม่ได้เคลือบติ๊กเกอร์นะครับ รถคันนี้มีอยู่สองจุดใหญ่ๆที่ต้องเพิ่มก็คือสายไม้นะครับแป้น แป้นสายไม้ตัวนี้ยังใช้ได้นะ สายสายไม้ แล้วก็นะครับ บางโซ่นะครับนี่รูน็อตมีให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใส่นะครับ อ่ะขาดแค่นี้ครับ นอกนั้น แม่ บอกได้เลยว่า พร้อมใช้ไปเลยนะครับ บอกว่าเดิมจ๋าไม่ได้นะ ผมคุยว่าเดิมจ๋าไม่ได้รถคันนี้เพราะว่าเป็นรถปั้นมานะครับ รถปั้นมานะครับ เอาระบบไฟออกนะนะครับ ออกทุกจุดนะครับ มีไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายนะครับ อ่า แต่ต้องเปลี่ยนแบตใหม่นะครับ ใส่แบต ลูกนึงนะครับผมอ่า ฝาเครื่องเนี่ยสภาพเรียบร้อยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นหม้อน้ำยาวนะนะครับ โดยปกติแล้ว เอส พี วัน จะเป็นหม้อน้ำสั้นนะครับ แต่ตัวนี้เป็นปั้นจากตาเพชรมาเป็น หม้อน้ำยาวนะครับ ผมมาฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงกันหน่อยกุญแจนี้แน่นๆเลยนะครับ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ไม่ไม่มีหลวมครับ ความร้อนเกจน้ำมันใช้ได้หมดครับ นี่ครับ เครื่องครับดี บอกได้เลยว่าเครื่องพร้อมใช้นะครับ นี่ไฟออกนะ เครื่องพร้อมใช้ไปเลยคันนี้นะครับ เงียบๆ balancer ไม่มีหอนแหวนไม่มีดัง ก้านข้างข้อลูกปืนข้างข้อเงียบนะครับเพราะว่ารถเขาเก็บมาหมดแล้วนะครับคือเราไปเราใช้ได้อ่า อ่าใช้อย่างเดียวเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวครับ หรืออ่าลูกค้าอ่าชอบตรงไหนจุดไหนนะครับเปลี่ยนแปลงจุดไหนหรือว่าเพิ่มเติมจุดไหนอ่ะ ตามสบายเลยครับอ่ะผมเอามาให้แค่นี้นะครับตามสภาพนี้ นะ เครื่องนี่ บิดติดมือนะครับรถคันนี้อ่าบิดติดมือเลยนะครับ อ่ะท่านใดชื่นชอบนะครับ รถปั้นนะครับอ่ารถปั้น อ่าลองทักเข้ามาคุยดูนะครับผมอ่าคันนี้ อ่าพิเศษอ่านะครับ เป็นตัวปั้นจาก สี่สิบ นะครับ อ่ารถอยู่บางพลีใหญ่สมุทรปราการนะนะครับ อ่าทุกคลิปที่ผ่านมาผมไม่ได้บอกว่ารถอยู่ที่ไหนนะครับลืมไปนะครับต้องขออภัยรถอยู่บางพลีใหญ่สมุทรปราการนะครับผม อ่าเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด นะครับ ใครต้องการรถพร้อมใช้นะครับไม่ต้องเสียเวลาปั้นนะครับอ่ะพูดง่ายๆเลย รถคันนี้นะครับปี สี่สิบ ทุกวันนี้เขาขายอยู่ถ้ารถสภาพเดิมๆนะจะขายอยู่หมื่น หมื่นต้นๆหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่แล้วแต่สภาพสวยนะครับอ่ะลองคิดดูอันนี้ผมชี้แนวทางนะบอกว่าซื้อรถเดิมมาก็ประมาณหนึ่งหมื่นอ่ะให้ให้สูงสุดไม่เกินหมื่นสี่อ่ะ เล่มโอนนะอ่าสภาพยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แล้วก็เราคิดดูว่าเรามาปั้นอีกนะครับสภาพเก็บงานคนปั้นรถจะรู้ดีครับว่างบจะใช้เท่าไหร่นะครับอ่าซื้อรถมาหมื่นสี่ อ่าเรามาปั้นอีกสักหมื่นห้าอ่ะผมผมให้เลยหมื่นห้า อ่าหมื่นห้าหมื่นหกนี่ไม่อยู่นะรวมๆก็สามหมื่นกว่าบาทนะครับลองคิดดูนะครับท่านใดที่จะไปปั้นเองนะครับลองดูกับคันนี้นะครับ ราคา คันนี้กับปั้นเองมันจะห่างกันแค่ไหนนะครับต่างกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกราคานะครับซึ่งคันนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับแต่เป็นตัวปี สี่สิบ นะสำหรับคนที่ปั้น สี่สิบ ก็ราคาก็ไม่หนีกันการปั้นรถนะครับอ่ะลองพิจารณาดูนะครับคันนี้ปี สี่สิบ ปั้นเป็น เอส พี วัน นะครับราคาเอาผมบอกไว้เลยนะครับเปิดราคาในช่อง YouTube ของผมนะนะครับให้ลูกค้าไปนะครับผมเปิดอยู่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับพร้อมใช้รถพร้อมใช้เอกสารเล่มโอนนะครับสำหรับวันนี้ เอฟ ซี เดชารถฮ้างที่ดูจากช่องของผมนะนะครับที่ดูจากช่องของผมวันนี้นะครับหรืออ่า หรือยังไงอ่ะเอ่อคนที่ดูสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะ อ่ะผมให้ราคาพิเศษนะครับอ่ะโทรเข้ามาได้นะครับผมให้ราคาพิเศษบอกว่า ดูจากช่อง YouTube เดชารถฮ้างนะครับ บอกอย่างนี้บอกว่าโทรมาหาผมนะถ้าอยากได้คันนี้บอกว่าดูจากช่อง YouTube เดชารถฮ้างแล้วผมจะมีราคาพิเศษให้แต่ราคาผมตั้งอยู่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับอลองโทรเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด นะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เอฟ ซี เดชารถฮ้างวันนี้ หรือจะโทรเข้ามาหาผมวันไหนก็ได้นะครับ บอกว่าดูจากช่องนี้มานะครับ มีส่วนลดให้นะครับ โทรเข้ามาคุยกันนะครับ ถ้าอยากได้รถคันนี้นะครับ เอาไปเข้าขนส่งโอนได้เลยครับ ทะเบียนมีนะครับผมไม่ได้ติดมานะครับ เอา สวยๆแบบนี้ โอ้คอแห้งแล้วครับพี่น้อง อ่าไม่ต้องซูมใกล้ๆนะอ่าเพราะว่าอ่ะซูมดูก็ได้อะนะครับนี่ใกล้ๆเลย นี่นะครับ สวยไหมครับ โค้งเลี่ยมๆเลยนะ นะครับ อืม โอเคนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ รถปั้นก็คือรถปั้นนะครับ อ่ะย้ำ พร้อมใช้งานนะ รถพร้อมใช้งานไม่ต้องเอาไปซ่อมนะ นะครับ ไม่ต้องเอาไปซ่อม ผมการันตีได้นะครับ รับประกันรถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย เหมือนเดิมนะครับ อ่าจัดส่งทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ ส่วน ราคารถ ค่าตัวรถนะครับ โทรมาคุยกันก่อนนะครับ สนใจนะครับ เอาฝากไว้อีกทีครับ ช่องเดชารถฮ้างนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด นะครับท่านใดชื่นชอบโทรเข้ามาครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฝากไว้ด้วยกับแดด ตาเพชรปี สี่สิบ ปั้นเป็นแดด sp วัน นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เดชารถฮ้างด้วยครับอ่ะคลิปนี้ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ